โอ้กันด้วยเนี่ย เปลี่ยนได้ข้างเลยบอกแต่ว่าถูกรางวัลเนี่ยไม่รู้นะ
ไปที่ไหน
กับที่เขาว่าข้างเลยลอตเตอรี่อยู่ จะไปเหมา
เออแล้วมันถูกก็ได้
โอ้เขาบ่ถูก
มันมีห้าใบแล้วลุงปัดเอาเห็นใบนะ เพราะว่า
ถูกกันไปรางวัลเนี่ยบ่ได้หลายแสนเลยว่ะ
แม่
300,000 2 ล้าน ได้รางวัลที่สอง
ครับ อ๋อ น่ะ
แต่ว่านะ
เออ แต่ว่ารู้กันว่าอย่าง มันจะหมดครับ
เอาอย่าง
มันนึ่งอะ เออ หมดนึ่งจ้ะ ไปแล้ว
มันยื่นเฮืออยู่ว่ายื่นเฮือ มันมีห้าใบ ปัดเอาเห็นใบ เออ ไปหัวเนาะ จะได้มื้อนั้นเนาะ
อันนี้สี่เก้าใบ
เลขสองตัว
เอาปันถูกสองตัว
แล้วก็ลุงปันมีตังค์
เออ เอาใบเดียวเนี่ยพิน
แล้วก็มันเอาเหี่ยใบเดียวนี่
พกตังค์มาน้อย แต่ขอตังค์เมียได้ 100 ก็เลยเอาไปไหนเนี่ย เออ
จากนั้นก็มาขายไปหม้อ
ไทยบ้านนี่ปอกหัวหมูนี่
อายุ
แต่ว่าของกิน ไปจิตของพันของเขา จะ 30 ใบ 28 ใบ นี่ 28 ใบ
เอารถ เอารถคันไหน
28 ใบนะ เฮ้ย ฟัง ถ้าลูกปี้ซื้อหวยมา เขาไปนี่ เอามือเปิดเอาเปลี่ยน 280 ใบ พอไปหลายชุด เนี่ย เอามาตรวจ บ่ถูกรางวัลแม้แต่ใบเดียว ท้ายสองตัวจะบ่ถูก ต้องเลิกซื้อหวย เนี่ย แกบอกนี่ ไอ้ผัดรู้ไหม มึงจะเล่นทำไม กูนี่ 280 ใบ ถ้ามึงถูกนะ มึงเอาไปกินเลย เอาไปซื้อเหล้าซื้อเบียร์มากินนะ แบ่งกัน 280 ใบ มาตรวจ บ่ถูกแม้แต่ใบเดียว เข้าสักตัว เข้าแต่สามตัวนั่นน่ะ เต็มที่ แกบอกว่าเนี่ย มึงจะไปเล่นทำไม เนี่ยเรื่องต่อเว้ย ใบเดียวมี คนถูกหวยนี่แกว่าเป็นคนดี
รางวัลที่ 1
เรียกว่ารางวัลนี่
หนึ่งในล้านน่ะเนาะ หนึ่งในล้านน่ะ หนึ่งในล้านน่ะ ล้านคน เขาแค่คนเดียวน่ะ ถูกนะ รางวัลที่ 1 นี่นะ มัน 6 หลักอ่ะ แม่น แม่น
มันไม่ย้อยตรงนี้ แต่มันไม่ได้ตังค์ มึงน่ะ มันต้องอย่างนี้ก่อน มันถึงได้ตังค์วะ ลูกพี่ว่า เออ
ย้อยนี่มันไม่ได้แต่
เออ แกว่าเนี่ย ถ้ามึง
400 บาท
280 ใบ ผมดูไว้แต่ใบเดียวเนี่ย
นี่เอารถออก ตอนแรกไฟแดง ตอนนั้นถูกแสนปลาย ถ้ากี่ปีมาเนี่ยถูกเลย
เขาดูว่าคนโชคดีแค่คนว่าคน
มันต้องถูกบ้างเนาะ มัน 280 ใบเนี่ย
อย่างน้อยก็สองตั๋วเนาะ
อ๋อ อีก เอามาซื้องวดที่ผ่านมานี่หมดไปสองจะ 50,000 ไปเหรอ
ได้เลยเนี่ย มาแล้วมันถูกขนาดนี้
เออ มันออกวันมานี่ซื้อหมด 50,000 ถูกไปแต่ใบเดียว
น้อยๆ นะ
ถ้าถูกรางวัลที่ 1 เขาจะซื้อหลายว่า เขาซื้อชุดเดียวสองใบด้วย
พวกเราบ่ได้มีของเขา
แต่ว่าที่ซื้อได้มันซื้อแค่นั้นน่ะ มาแล้วนะ